สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะจ้า มื้อนี้นี่ก็จะมาแนะนำตัวนี้นะคะ สบู่ตัวนี้นะคะ ชื่อว่าสบู่วินนะจ้า หน้าใสนะจ้าพี่น้อง เป็นชื่อลูกของนิดเองเด้อจ้าพี่น้อง สบู่ตัวนี้นะคะ ซอยในเรื่องของสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของผิวหมองคล้ำจ้า รูขุมขนกว้าง ผิวไม่เรียบ เป็นสิวต่างๆนะจ้า มีกระ มีรอยดำรอยแดงจากสิวจั่งซี้จ้ะ แล้วก็หน้ามันนะจ๊ะพี่น้อง สบู่ตัวนี้อ่ะจะช่วยในเรื่องของฟื้นฟูคอลลาเจนใต้ผิวค่ะ ช่วยต้านอนุมูลอิสระด้วยค่ะพี่น้อง หรือลดอาการอักเสบนั่นเองค่ะนะ แล้วก็นะ ทำให้ผิวกระจ่างใสเรียบเนียน คันว่าผู้ใดที่แบบมีปัญหาฟองเยอะกลิ่นหอมนะคะพี่น้อง แล้วก็ไม่แสบหน้าไม่แสบตาด้วยจ้ะพี่น้อง ใช้ได้โดนด้วยจ้ะ หนึ่งก้อนใน 80 กรัมนะคะพี่น้อง ราคา 155 บาท ถ้าหากว่าพี่ๆเพื่อนๆนะคะ พี่ป้าน้าอาคันเห็นคลิปนี้เด้อจ้าพี่น้อง คันกำลังมองหาสบู่สักหนึ่งโต เอาไว้ล้างหน้า ไว้อาบน้ำนะคะ ไว้ดูแลผิว ลองเปิดใจใช้เบิ่งจ้านะคะ ไว้ใจได้เลยเด้อจ้าพี่น้อง เพราะว่าข้อยขายจริงส่งจริง ขายมาโดนหลายปีแล้วจ้าพี่น้อง จนมาได้เป็นเฮ็ดแบรนด์เป็นของเจ้าของจ้านะพี่น้อง เราบอกเลยว่าส่วนผสมนำเข้าพรีเมียมนะคะพี่น้อง มีแต่ทับทิม มีแตงกวา มีอะโลเวรา ฮิตฟาเซล มีใบบัวบกนะจ๊ะ ลดเรื่องสิวโดยตรง คันผู้ใดเป็นสิวนี่หายแน่นอนจ้ะพี่น้อง แล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิว ผู้ใดสนใจก็สั่งซื้อสอบถามได้เด้อจ้า แล้วก็รับตัวแทนจำหน่ายเด้อจ้าพี่น้องนะคะ ผู้ใดสนใจก็ทักมาเด้อจ้า รับดีลเลอร์ 30 คนเด้อจ้าพี่น้อง สำหรับใครที่อยากจะเป็นตัวแทนภาคเนาะ เริ่มต้นเป็นเจ้าของแบรนด์ร่วมกันนะคะ 30 ก้อนเองจ้าพี่น้อง 30 ก้อนลงทุน 2,550 ได้สบู่ 30 ก้อนจ้ากำไรครึ่งต่อครึ่งนะจ้า 2,100 เด้อจ้าพี่น้อง คันผู้ใดสนใจอยากขาย แต่ว่าลองสั่งซื้อไปใช้ก่อนเด้อ คันผู้ใดมีปัญหาเนาะ คันอยากดีขึ้นแล้วมามีรายได้ไปนำกัน มาเฮ็ดนำกันค่ะ ไม่ทิ้งไม่เทผู้ใดจักคนค่ะ คันผู้ใดอยากเฮ็ดมาเลยจ้า สิเทรนให้ สิสอนให้นะคะ มีหยังปรึกษาได้ตลอดนะคะ ตลอดเส้นทางจ้า มีคอร์สให้เรียนรู้ในการสร้างตัวตนนำจ้าพี่น้อง คันผู้ใดมองเห็นโอกาสนะ คันอยากเฮ็ดก็ทักมาเด้อจ้าพี่น้อง ยินดีต้อนรับจ้า นะ ใจดีบ่ต้องย้านจ้าพี่น้อง ใจดีดูแลให้คุณขายดีขายปัง ปั้นคุณได้แน่นอนจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อ เรื่องฟองบ่ต้องห่วงค่ะพี่น้อง ฟองหลายค่ะ เทสเองมากกว่าห้าก้อนแล้วจ้ะพี่น้อง ใช้เองขายเองนะจ๊ะพี่น้อง ใช้เองขายเองค่ะทุกคนนะคะ